วางแล้วครับ
เป็นไงใกล้ดีไหม
เออ
เออจะจะเลยเห็นไหม เออ สะใจดี
เออ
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 เอา
แตกใส่กันเองเอาเวรกรรม
โอ้โห โอ้โห โอ้ย เออไง โอ้ โอ้โหสะ สะใจจอดเลย โอ้ ไง โอ้โห โอ้โหอย่างสวย เออ นี่ โอ้โห อ่าอ่า อ่า
อ้าว ไม่มี
ข้างบ้านครับห่างกันแค่ร้อยเมตรเอง เออ โอ้โห จัดเต็มชุดใหญ่ครับ